สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Angry Birds Breakfast นะครับ Angry Birds Go Go นะครับ ผมทดลองเล่นไปแล้วนะครับ3 4ด่านนะครับแล้วก็ได้3ดาวหมดเลยนะเดี๋ยวจะมาทดลองเล่นด่านแรกกันเลยนะครับ ในคืนใน ค่ายที่ตกดิน Cereal หายนมหก โดนแย่ไปจากหมู ขโมยไปเลยเฮ้ยมันอยู่ไหน ขโมยมาเลย มาหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับก็จะได้เล่นแบบนี้นะครับก็เราก็จะเล่นกันแบบนี้นะครับผมไม่ถนัด ตูม ระเบิด เฮ้ยนี่ครับ ผมก็ใช้ตัวเดียวนะครับในการเล่นครับ ตูม ระเบิดครับระเบิดครับ ฮะ ปะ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  โอเคครับก็ได้ขนาดนี้นะครับดีที่สุด ตามนี้นะครับคุณจะได้แรงเท่ากับนี่นะครับ และการแนะนำครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ